สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้เป็นเรื่องราวของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลที่ฟอร์มแรงเหลือเกินครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อย แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วครับสำหรับทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ ล่าสุดก็ถล่มหมาป่าวูฟแฮมตันขาดลอย สาม ประตูต่อศูนย์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ จากคำถามที่แฟนบอลนั้นสงสัยในตัวของเอ็ดดี้ฮาวเวลานี้ก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นคือคำตอบครับ เมื่อทีมได้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลงล็อกลงตัวอย่างสม่ำเสมอ ทีมก็เดินหน้าครับคว้าชัยชนะต่อเนื่อง เก้า นัดติดต่อกันอย่างสวยสดงดงามครับ เริ่มต้นครับตั้งแต่วันที่โอเค ต้องยอมรับว่าบุกไปพ่ายแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดครับ สี่ ประตูต่อ สอง ก่อนหน้านัด สอง เกม สะดุด สาม เกมเลยอะสะดุดแพ้เวสต์แฮมเสมอคริสตัลพาเลซแต่ว่าไฟแห่งชัยชนะ ผมว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เสมอกับลิเวอร์พูล สาม ประตูต่อ สาม ครับ เกมนั้นมันย้อนให้นึกถึงอดีตวันวานที่นิวคาสเซิลนั้นเป็นทีมเกมรุกบุกดุดันแบบนี้ในวันที่เจอกับลิเวอร์พูล หลังจากแพ้เบรนท์ฟอร์ดครับทีมเก็บชัยชนะต่อเนื่องเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ แล้วก็แก้แค้นเบรนท์ฟอร์ดได้ครับในศึกคาราบาวครับกับเบรนท์ฟอร์ดเหมือนกันนะแต่คนละถ้วย วันนี้มาชนะในคาราบาวครับอีก สาม ประตูต่อ หนึ่ง บุกถล่มอิปสวิชทาวน์ครับ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เอาชนะแอสตันวิลล่าในเซนต์เจมส์พาร์ค สาม ประตูต่อ ศูนย์ บุกโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะแมนยู สอง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับบุกไปถึงถิ่นนะขยำไก่คาบ้านเลยครับ หนึ่ง ประตูต่อ สอง บุกเอาชนะอาร์เซนอลในเอมิเรตสเตเดียมในศึกคาราบาวคัพครับ สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอาชนะบอลลี่ครับใน เอฟ เอ คัพครับ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งอ่ะโอเค อันนี้อาจจะดูไม่แปลกเท่าไหร่ และล่าสุดครับเจอกับวูฟแฮมตันก็เสียวๆกันอยู่นะก่อนเกมกลัวทีเด็ดของคุณย่าครับ เออแต่ว่าสุดท้ายทีม สถานการณ์ลงนิวคาสเซิลครับเปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คเอาชนะไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ เบ็ดเสร็จแล้วตลอด เก้า นัดที่ผ่านมายิงคู่แข่งไป ยี่สิบหก ลูกครับ และเสียเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้น ฉะนั้นมันต้องกลับมาที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นอย่างที่บอกไป มันคือความลงตัวที่เอ็ดดี้ฮาวไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ rotation อะไรมากมายครับ เพราะเจอตัวที่ใช่แล้ว การกลับมาเกิดใหม่ของมาร์ตินดูบาฟกาครับ ผู้รักษาประตูที่แหมเรียกว่าใกล้จะอำลาทีมแล้วด้วยซ้ำนะมา peak สุดในปีสุดท้ายในช่วงเวลาสุดท้ายของเขากับทีมสาลิกาดง เก็บ clean sheet ต่อเนื่องเลยครับ ตอนที่ใช้ดูบัฟก้าลงมาแทนนิกโป๊ปเนี่ยยอมรับเลยครับว่า ผมเชื่อว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ของทูนอาร์มี่นั้นคิดแล้วกังวลแล้วว่ามันจะซ้ำรอยกับปีก่อนหรือเปล่าในช่วงเวลาที่ทีมนั้นไม่มีนิกโป๊ปแล้วดูบัฟก้าลงมาเฝ้าเสา เพราะว่าช่วงนั้นครับพอดูบัฟก้าลงมาเฝ้าเสาทีมนั้นเสียกระบวนไปพอสมควรเสียประตูง่าย เสียประตูง่ายเพราะว่าความ ไม่สม่ำเสมอในตัวของดูบัฟก้าเองครับผิดกับช่วงเวลานี้ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันต้องให้เครดิตกลับไปที่บอสกับเอ็ดดี้ฮาว จัดการแผงเกมรับใหม่ครับ จัดระเบียบเกมรับใหม่คู่เซนเตอร์สองตัวที่ผมว่ามีส่วนสำคัญนั่นก็คือแดนเบิร์นกับฟาเบียนชาสองเซนเตอร์อายุเยอะอะอาวุโสโอเค นะทั้งแดนเบิร์นทั้งฟาเบียนชาเพราะว่ายังไม่มีสเวนบอตแมนในช่วง หกนัดเจ็ดนัดแรกจนสเวนบอตแมนเริ่มกลับมาก็คราวนี้แกร่งกว่าเดิมอีกครับได้ความสดได้ความเร็วของบอตแมน ให้เวลาปรับตัวนิดนึงนะหลังจากที่วันแรกโดนโซเลนเก้ ลองของซะหน่อยนะแต่ตอนนี้เริ่มแกร่งเริ่มเป็นเป็นเหมือนที่เขาเคยเป็นนั่นนะครับเป็นกำแพงยักษ์แกนหลักของแนวรับของนิวคาสเซิลที่เป็นภาพชัดเจนนะนอกจากแดนเบิร์นและฟาเบียนชาซึ่งสลับกันลงและช่วงเวลานี้สลับกันลงเมื่อบอตแมนกลับมา พอใช้ฟาเบียนชาพอใช้แดนเบิร์นครับสองเซนเตอร์ที่ต้องใช้คำว่าอย่างที่บอกไปว่ามีอายุนะครับมันก็ จะมาพร้อมกับความช้าเนาะความไม่รวดเร็วนั่นแหละแต่ข้อดีคือเขาทางดีครับ ทางของแดนเบิร์นในลูกกลางอากาศทางของฟาเบียนชาคือการบิวอัพเกม นี่คือสอง สอง key man คนสำคัญนะในเซนเตอร์ฮาฟคู่นี้และพอรวมสเวนบอตแมนกลับมาก็น่าจะเป็นจุดที่ลงตัวที่สุดแล้วนะจุดที่ลงตัวที่สุดแล้วสลับกันว่าแดนเบิร์นกับฟาเบียนชาใครจะคู่กับสเวนบอตแมน แบ็กสองข้างครับไอ้หนู ไอ้หนูแบ็กจอมพลังทั้งคู่นะทั้งลิฟาเมนโตทั้งลูอิสฮอลครับจะชื่นชมใครก่อนดีเพราะว่าดีทั้งคู่เป็นจอมพลังขึ้นสุดลงสุดครับเวลาไม่หมดไม่มีหยุดวิ่งแหละสองคนนี้เป็นกำลังสำคัญจริงๆครับความเปลี่ยนแปลงที่เอ็ดดี้ฮาวใส่ไปในตรงแบ็คขวาใช้ลิฟาเมนโตแทนที่ของทิปเปียก็แน่นอนครับต้องลดศักยภาพในการเปิดบอลจากทางฝั่งขวาของทิปเปียลงและใช้ความสดความสม่ำเสมอของลิฟาเมนโตนี่แหละเพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะของนิวคาสเซิลที่ผมยอมรับว่าเป็นนักเตะที่มีความสม่ำเสมอในด้านผลงานมากที่สุดคนหนึ่งไม่ได้โดดเด่นขนาดว่าต้องเก้าคะแนนเก้าคะแนนสิบตลอดแต่คะแนนของลิฟาเมนโตผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดในทุกๆเกม นี่คือสิ่งสำคัญครับผู้เล่นแนวรับที่มีความที่มีการเล่นได้สม่ำเสมอลูอิสฮอลครับยิ่งเล่นยิ่งสดยิ่งเข้าใจ ยิ่งเข้าขารู้ใจกับฝั่งซ้ายอย่างโจลิงตันอย่างกอร์ดอน หลังๆคือการเติมการขึ้นไปเปิดบอลจากทางด้านซ้ายนี่ก็เป็นอาวุธสำคัญเหมือนกัน เนี่ยแผงหลัง back four ผู้รักษาประตู นี่คือแนวหลักในการตั้งรับของทีมนิวคาสเซิลครับ เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทีมยืนระยะมาจน ปัจจุบันนี้นะ การเก็บชัยชนะ รัวๆเนี่ยกับการเสียประตูสามประตูก็ต้องชื่นชมห้าคนนี้แหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่ห้าคนนี้หรอก เพราะว่า เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยถอยโจลิงตันถอยโตนาลี่ถอยบรูโน่กีมาไลท์ครับลงมาช่วยเกมรับด้วยทำให้เกมรับมันแน่นขึ้นรูปเกมคือ pressing เหมือนเดิมอยู่แล้ว แต่การโต้กลับคือถ้ารับแน่นไม่ก่อนไม่เสียประตูก่อนแน่นอนมันก็คือจุดเริ่มต้นแห่งชัยชนะ เมื่อไม่เสียประตูสิ่งที่เกิดขึ้นก็มันก็แค่เสมอหรือเก็บชัยชนะเท่านั้นเอง สามคนสำคัญในแดนกลางนี่แหละครับโจโตโน่เนี่ยโจเอลริงตัน ซันโดโตนาลีบรูโน่กิมาไลครับ คือความพิเศษที่ทีมอื่นไม่มี จุดเริ่มต้นของโจลิงตันอาจจะมาด้วยความเป็นกองหน้าครับแต่ปัจจุบันนี่คือ ดี เอ็น เอ ที่เอ็ดดี้ฮาวใส่เข้าไปใหม่นั่นคือเอาไปเล่น box to box ใช้ความขยันเนี่ยแหละ เห็นอยู่แล้วว่าขยันแต่มันยิงไม่ได้ก็ไม่ต้องยิงนะถอยมาต่ำซะหน่อยแล้วใช้พลังตรงนี้ครับช่วยเพื่อนๆใช้ความมุ่งมั่นใส่เข้าไปบรูโน่กิมาไลคือตัวทำเกมของทีมนิวคาสเซิลมาโดยตลอด นับตั้งแต่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงครับทำเกมจาก มิดฟิลด์ตรงกลางแบบ holding จ่ายบอลจากแนวลึกครับแต่ข้อเสียก็คือเมื่อไหร่ที่บรูโน่นั้นพลาดบอลมันถึงคู่เซนเตอร์ทันทีนี่คือจุดอ่อนเอ็ดดี้ฮาวปรับแก้ครับเมื่อซันโดโตนาลีกลับมาจากพ้นโทษแบน ก็ต้องบอกว่าเสียเวลาไปหนึ่งปีแต่ไม่เสียเปล่าเลยครับความอดทนในการรอคอยซันโดโตนาลีตอนนี้มันส่งผลแล้ว โตนาลีอาจจะไม่ได้ลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมครับแต่ฝึกซ้อมอยู่กับทีมอยู่สม่ำเสมอเห็นวิธีการเล่นของทีมมาตลอดเห็นจุดอ่อนตรงนี้ครับของบรูโน่กิมาไรเอ็ดดี้ฮาวก็เห็นเช่นเดียวกันครับขยับบรูโน่กิมาไรขึ้นสูงไปหน่อยแล้วถอยซันโดโตนาลีมาเล่นมิดฟิลด์เบอร์หกมิดฟิลด์ตัวรับครับถ้าบรูโน่เสียประตูขออภัยถ้าบรูโน่เสียบอลคราวนี้บอลไม่ถึงกองหลังแล้วเพราะบอลจะติดอยู่ที่โตนาลีก่อนนี่คือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดในแดนกลางณตอนนี้คือพลังขับเคลื่อนสำคัญของนิวคาสเซิล ปีกซ้ายแอนโธนี่กอร์ดอนไม่มีอะไรจะต้องพูดถึงสรรพคุณของไอ้เจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้ครับ โอ้โหเป็นเจ้าหนูอะตอมิกนะ พละกำลังในการวิ่งครับเก้าสิบนาทีก็ไม่หมด ผมเชื่อว่าต่อเวลาอีก สามสิบนาทีนะถ้าเป็นบอลถ้วยเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกอร์ดอนก็วิ่งไม่หมด ใส่ถ่านกี่ก้อนไม่รู้นะฮะแต่ว่าพละกำลังตรงนี้ครับที่ช่วยให้นิวคาสเซิลยืนอยู่บนหัวตารางได้อย่างน่าภาคภูมิใจนะเป็นตัวนำ pressing ให้กับทีมนิวคาสเซิล ปีกขวาจาคอบเมอร์ฟี่ครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วครับว่าแต่ละนัดแต่ละเกมที่ลงไปนั้นเป็นกล่องไหนเป็นกล่องสุ่มเป็นร่างไหนเพราะว่าตอนนี้สม่ำเสมอมากขึ้นเยอะมากๆลูกเปิดจากด้านข้างของจาคอบเมอร์ฟี่ส่งผลให้นิวคาสเซิลมีประโยชน์ขึ้นในแต่ละเกมในทุกๆเกมลูก trick เทคนิคที่เขาพยายามเล่นในเมื่อก่อนที่เล่นแล้วมันไม่เข้าทุกวันนี้มันเล่นแล้วมันเกิดผล แต่คนสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้นั่นคืออเล็กซานเดอร์อิซัคครับกองหน้าตัวเป้าหัวหอกชาวไวกิ้ง ที่ฟอร์มร้อนแรงสุดๆมีข่าวอย่างต่อเนื่องว่าทีมต่างๆนั้นต้องการจะคว้าตัวไปร่วมทีม แต่นิวคาสเซิลไม่จำเป็นต้องขายครับตอนนี้รอดพ้นจากกฎ พี เอส อาร์ ยิ่งไม่มีความจำเป็นที่ต้องปล่อยนักเตะออกไปเหมือนลายของฮาวิเอเลียตขออภัยเหมือนลายของเอเลียตแอนเดอร์สัน หรือยาคูบ้ามินเตอีกแล้วครับตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือพร้อมที่จะเสริมตัวใหม่เข้ามานี่คือสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงล็อกลงตัวของนิวคาสเซิลครับแถมตัวสำรองครับบนม้านั่งยังมีอาวุธลับอย่างฮาวิบาร์ที่พร้อมจะลงมายิงประตูยังมีโจวิลล็อก นะครับที่สามารถทำเกมรุกได้ในวันที่มันตื้อมันตัน มีพลัง ของเด็กถิ่นอย่างชอนลองสตาฟไอ้หนูเลวิสไมลี่แต่ละตัวยังมีทีเด็ดอยู่ข้างสนามอีกต่างหากครับฉะนั้นผมเชื่อว่านี่คือเก้านัดที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ของทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลและมันจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆสาวกสาริกาดงคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันหน่อยครับส่งคอมเมนต์ส่งความเห็นมาแลกเปลี่ยนกันครับและถ้าพูดคุยไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อครับกับพูดจาภาษาสาริกาดงครับในไลฟ์สดคืนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ